วันนี้ไปธุระ ขับรถผ่านมาทางนี้เห็นคุณตากำลังหาปลาอยู่คนเดียว ตาวัยก็ เจ็ดสิบกว่าครับ เห็นคุณตาทำคนเดียวก็เลยเออ มานั่งเป็นเพื่อนคุยกับคุณตาหน่อย นี่แอ่งน้ำเล็กๆตรงนี้ กว่าจะวิทน้ำออกหมดก็คงใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพราะว่าคุณตาก็ อายุอานามก็เยอะแล้ว ตาก็ตามวิถี ชีวิตของคนเราเนาะต้องดิ้นรนทำมาหากิน ตาก็ไม่ได้หวังอะไรมากก็คือ ต้องการ เอาปลานิดๆหน่อยๆไปทำกินไป หมก ไปแกงอะไรประมาณนี้ครับ สอบถามคุณตาคุณตาว่าประมาณนั้นแหละ โดยวัยเจ็ดสิบกว่าก็เรี่ยวแรงก็ ลดน้อยถอยลงก็ลำบากหน่อย นี้ผมก็เลยอาสามานั่งเป็นเพื่อนคุณตาถือโอกาสถ่ายภาพเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ตาจะเมื่อนั้นเนี่ย
Gimana?
เออ
Gimana to đấy?
ฮะ
Gimana?
เมื่อกี้หรือโมนกุยาบ้าเถาะ
Gimana ai đi?
มือจะมือดี
Ừ.
มือดี คุณตาคุณตาดีครับ วัยเจ็ดสิบกว่า วันนี้ก็อยู่กับคุณยายแล้วก็มีหลานด้วยคนหนึ่ง ก็ ชีวิตคุณตาไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับคุณตาต้องดิ้นรนในการดำรงชีวิต ว่า ช่วง หน้าตัดอ้อยเนาะคุณตาเนาะคุณตาต้องไปตัดเหมือนกันนะ
ตัดแล้วตัดเอาเงิน
ตาไม่ได้อยู่เฉยๆก็
ลงนาทำกินแล้ว
ตะกี้ได้รับข้อมูลจากคุณตาว่าคุณตาบ้านที่คุณตาอยู่ทุกวันก็คือ มาจากอ่า พวกอบตพวกเทศบาลเขามาสร้างให้ใช่ไหมคุณตา
พวกอำเภอแล้วก็
เออพวกอำเภอพวก
อันนี้ ของพระชัย
อ๋อ ของของโครงการหลวงเขา
อืม
งบของ ของในหลวง มาสร้างบ้านให้แกอยู่กับ ยายแล้วก็หลาน แล้วอะไรอีกนะคุณตาว่าอะไรอีกเนาะอะไรก็ อ่าที่เนาะ
เออที่ที่
ที่ก็เป็นคณะครู
ที่พวกครูพวกอะไรออกออกออก
พวกครูพวกข้าราชการในในพื้นที่เขาช่วยกันออก
แล้วบ้านก็
ออกซื้อที่ส่วนตัวบ้านก็คือ
ในบ้านก็
ครับ
เราสร้าง
ทางหลวงเขามาสร้างให้
เราสร้าง
ชีวิตคุณตาก็ลำบากนี่
หลวง ตะกอน
โอ้ที่แรกผมก็ไม่รู้ก็ได้มาพูดคุยกับคุณตา
เนี่ยที่แรกก็อยู่นี่ด้วย
ฮะ
เนี่ยที่อยู่ในสระนี่
อืม
อยู่มาประมาณจากสามสี่ปีมั้ง
โอ้โอ้ ตาอยู่บ้านอยู่นี่บอก
เออบ้านอยู่นี่แหละ
อืม โอ้โมวินกวนนังหมู่บ้านบ่กูเป็นเนี่ย
ฮะ เออแล้วก็กูไปนี่
อืมอ๋อเมื่อก่อนเป็นเพิงอยู่ตรงนี้เนาะ
เอออยู่นี่
เพิงอยู่ฝั่งถนนฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ก็คือ ทางการเขามาสร้าง บ้านให้แล้วก็มีข้าราชการในพื้นที่เขาพวกครูพวกอะไรก็ช่วยกัน ออกเงินซื้อที่ปลูกบ้านใช่ไหมคุณตา
เออทุกทุกทุกบ้านเนี่ย ไอ้ เจ้า แต่ชิมให้แค่อาศัย
อ๋อแค่อาศัย
เออใส่มันสน
อาศัยชื่อนายสายมานุสน
เออ
แต่ชาวบ้านเขาเรียก ไอ้ลุงดี
อืมไอ้พ่อม่วง ให้กับจิมต่อเนี่ยให้ เดี๋ยววัดตัวกันบุรีมามัก
เออถูกต้อง
จิมให้มีต่อเฮ้ย
เราต้องอยู่กับความจริงเนาะ
อืมคนจริง
อืม
มันโกหก
เมื่อกี้ผมเห็นปลามันโดดอยู่ในตา
ฮะ
เมื่อกี้เห็นปลาเนื้ออ่อนตัวหนึ่งโดดน่าจะพอมีอยู่ อ่ะมีไม่มีก็
ให้ไปให้พ่อมองนะก็อย่างนี้ให้พ่อเออให้สบายขึ้นให้จิมใส่มีต่อเฮ้ย
อืม หรือให้ชอบ ชอบแต่คนที่จริงใจอะไร
อืม
คนเราจริงใจ อยู่ตรงไหนความรู้สึกที่ดีต่อที่มีต่อกันมันก็
เออ
เป็นความจริงไม่ได้ตอแหลใส่กัน
มองเลยปลาโลไปสิมึง โอ้ยโอ้ยคนสบาย
อืม นะ คุณตา ก็วิทน้ำใกล้ความจริงแล้วครับใกล้จะได้จับปลาแล้วจะมีปลากี่ตัวให้คุณตาจับเนาะนี่ ก็ไม่เป็นไรเนาะตาเนาะ
อืม
โอ้ไปชีวิตคนเรา อืมครับ น้ำในท่อก็ ไม่ไหลแล้ว เหลือนิดเดียว ก็ วิทหมดน้ำนี้ก็จับปลาได้เลย แต่ผม เห็นปลาขึ้นมายังไม่กี่ตัวเลยเนี่ย มันจะพอมีให้คุณตา จับไปทำอาหารมื้อเที่ยงไหมเนี่ย ต้องรอลุ้นด้วยกันเนาะ ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วครับพี่น้องเอ้ยคุณตาจะได้ปลาไหมตรงนี้
นี่
โอ้เห็นชีวิตคุณตาแล้วก็น่าสงสารน่าเห็นใจ ปลาผมดูด้วยสายตาผม มันมีไม่กี่ตัวส่วนมากมันจะหนักแต่พวกปลาซิว อ่ะยังไงก็ต้องรอดูว่า พอน้ำ ลด มันจะเหลือปลาให้ตาจับไหมอืม คุณตาใสก็เอาแค่ไหนก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ ข้าวกินข้าวมื้อหนึ่งมื้อเที่ยงก็โอเคละ ไม่ได้คาดหวัง อ่ะ มีปลาช่อนตัว เท่านิ้วก้อยเท่านิ้วชี้นี่ตัวหนึ่ง ดู ภาพรวมๆ ตากวิทไปหยุดไปเพราะด้วย เหนื่อยล้าก็ต้องหยุดไม่ได้ต่อเนื่องยาวเป็น ห้านาทีสิบนาที สักสองนาทีแกก็หยุดแล้ว อืม ไงแน่ บึนมาตาโดยแล้ว
ต้องเด้
เออ
จ้าเด้น่ะเด้จะละแน่
อืม
มียังกิน
คุณตาบอกเมื่อเช้านี้ก็กินข้าวมาแล้วมีกับข้าวอยู่แต่มื้อเที่ยงนี่ยังไม่มี แสดงว่าคุณยายรอที่บ้านก็ยังไม่มีกับข้าว
ตอนเช้ากินแล้ว
แต่ตอนเช้า ตอนเช้าเนี่ยกินแล้วแต่มื้อเที่ยงนี่สิ
เออ
เนี่ยก็ต้องรอคุณตาเนี่ยแล้วคุณยายติดเตียง ก็อยู่กับหลาน ด้วยคนหนึ่งหลานไปโรงเรียนตอนนี้หลานผู้หญิงอยู่ป หก แล้วลูกเต้าอยู่ทางไหนหมดคุณตา
โอ้ โอ้นั่นก็ลูกคนละแม่หรอก
อืม
คนละแม่
หืม
คนละแม่
คนละแม่อ๋อลูกเต้าคนละแม่ยายนี่ไม่มีลูกบอก
ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว อืม
ลูกสาวกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ โอ้ เขามาเยี่ยมบ่อยไหม ปีหนึ่ง มาบ่
ปีนึงก็มาเทื่อนึง
ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่ง
มาแล้วก็ไป มาถึงกับมือสองมือกลับบ้านที่ก็มือเดียวกลับ
ครับอืม
เหตุงานเหตุการณ์ ถึงก็ส่งมาให้อยู่ทีละ พันแน่ทีละห้าร้อยแน่สองร้อยสามร้อยแน่
แต่ก็ไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งทุกเดือนใช่ไหม
ก็ทุกเดือน
ทุกเดือนเดือนละพันพันห้าสองพัน
นี่ก็
แต่ก็ไม่พอหรอกสามชีวิตอยู่นี่มันไม่พอหรอก
พอไรก็เฉพาะร้านโรงเรียนก็วันละสามสิบบาทแล้ว
อืมใช่
แต่มาถึงตอนเย็นอีก ตา
อืม
ตัง
อืม
อืม
ครับ โอ้
นี่ก็กินดอก ผมก็ว่า ก็ว่า เขาจะให้ ที่แรกเขาจะให้ว่าห้าไอ้หมื่นหนึ่ง
อืม
ไปมาเขาจะว่าจะได้เจ็ดพันบ่
อืม
เออล้านบ่ เออถ้าได้ขนาดนั้นก็เอออย่างนี้ก็พอได้ ไป อันนี้ ไปฝากเอาไว้ในโรงเรียน
ครับครับ
รู้วันไหนจะได้ เราจะเอาไปใช้ กินสัก สองสามพันว่าไปนำไปฝากให้มัน ฝากธนาคารไว้ให้มัน
ยังไม่เห็นวี่แววของปลาเลยเนี่ย ก็เห็นอยู่ ตัวสองตัวตัวเล็กๆเอง ตาก็คงได้แค่ ไปหมกกินมื้อเที่ยงนี่แหละ คงได้กินมื้อเย็นเนาะตาเนาะ
นี่ถ้าใช้ใช้นี่ก็ต้อง
คงบ่ายนู่นนะคงเย็นนู่นแหละถึงจะได้กิน เที่ยงแหละอะ บ่ายโมง ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเที่ยงแล้ว บ่ายโมงคงได้ กินบ้างแหละ โอ้นี่ปลาช่อนโดด นี่แค่นั้นแหละ โอ้น้องเลย กว่าจะได้กินแต่ละมื้อเนาะโอ้ลำบาก ลำบากมากคุณตาชีวิตคุณตาถือว่าลำบาก เนี่ย ปลาที่ยายจับก็หมดแล้ว ได้แค่เห็นนี่แหละ ในแผงเนี่ย พอดูคุณตาตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว คุณยายก็นอนติดเตียงรออยู่ที่บ้าน
ก็กำลังลุกมือเว้นอยู่ใน
อืม
บ้าน เราไปใส่บ่ได้ย่างไปใส่บ่ได้
อืม คุณตาไม่ได้ปลาเลยวันนี้ได้ปลานิดนึง ได้แค่หมกเดียวอะห่อหมกนึง ก็หมกปลากินทีนี้ก็เลย เฮียเบี้ยวก็ไม่มีอะไรให้เขาไม่มีตังค์เนาะไปซื้อปลากระป๋องสองกระป๋องมาให้คุณตา อ่ะอย่างน้อยก็เป็น ช่วยบรรเทาไปมือหนึ่งก็โอเคเนาะ เอาตาเดี๋ยวผมอันนี้เด้อครับครับขอบคุณมากครับ ครับ
หลับด้วยเด้อ
ครับผม ผมกลับเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม